สวัสดีครับพบกับรายการอัปเดตประเทศไทยกับผมกับกิตพลเดชวิสัย เรื่องเรื่องเอากันเนี่ยนะไม่จบสักทีนะระหว่างพระ กับ ผู้หญิง จริงๆมันน่าจะจบกันไปได้แล้วเนาะ ตอนนี้ก็มีการขุดคุย ไม่ว่าจะเพจดัง ไม่ว่าจะพิธีกรดังรายการดังอะไรต่างๆก็ขุดคุย ขุดคุยเพื่ออะไรครับอ๋อก็เพื่อว่าจะให้ ให้ประชาชนได้ดูไง ให้ประชาชน ที่อยากรู้อยากเห็นสอดรู้สอดเห็น ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง ก็ขยี้ให้เละไปเลยไอ้คนที่เป็นข่าว เดี๋ยวตั้งสติดีๆนิดนึงนะครับ กรณีพระเอากับผู้หญิงนี่นะ พระผิด ผิดถึงขั้นปาราชิก ถ้าพระไม่ยอมสึก ก็ต้องมีกระบวนการวิธีการกัน ต้องมีไปโวยวายไปเรียกร้อง ทางมหาเถรทางคณะสงฆ์ต้องตัดสิน จนยอมสึก นะ ก็เท่านั้นแต่ตอนนี้ ไอ้มหาคนนั้นมันสึกไปแล้วมันสึกไปตั้งแต่เดือนมีนาคม สึกไปตั้งนานแล้ว อ่ะกรณีนี้ก็ไม่ผิด ไม่ใช่ไม่ผิดก็หมดเรื่องไปแล้วถ้าจะเอาเรื่องเอาราวไอ้พระพวกนี้ต้องแก้กฎหมายครับ พระรูปไหนไปเอากับผู้หญิงต้องติดคุกกี่ปีปรับกี่บาทอะไรที่ก็ว่ากันไป อ่าเรามาถึงผู้หญิงผู้หญิงก็เอากับพระผิดไหมผิด แต่ก็ยังไม่มีกฎหมายลงโทษนะว่าผู้หญิงไปเอากับพระ จะโดน ติดคุกจะโดนปรับโดนอะไรก็ไม่โดน ไม่มี ก็ถือว่าจบไปละ ส่วนไอ้ผู้ชาย ที่อ้างว่าเป็นผัวแต่มันยังไม่ได้เป็นผัวเพราะยังไม่ได้จดทะเบียนกัน แค่ไปมั่นกัน แต่บอกว่าอยู่กินฉันสามีภรรยาโอเค ไอ้ผู้ชายเอาผิดได้เอาผิดกับไอ้พระไอ้พระรูปนั้นได้ เอาได้ไอ้อดีตพระนั่นแหละ ได้ก็เอาผิดก็ดำเนินคดีตามกฎหมาย ผู้หญิงเอาผิดได้ไหมเอาผิดได้ที่ไอ้เหี้ยผู้ชายเนี่ย เอาคลิปออกมาแฉ แจ้งความจับมันได้พรบคอม ผมไม่เห็นในรายการไหนในเพจไหนอะไรไม่พูดถึงเรื่องนี้เลย พระผิดไหมผิด ผู้หญิงเอากับพระผิดไหมผิด ไอ้คนที่เอามาเปิดเผย ไอ้ที่ว่าเป็นผัวเนี่ยผิดไหมผิดโคตรผิด สำหรับผมนะถ้าครับจะเป็นเพื่อนผมนะ ผมจะถีบแม่งไปไกลๆมึงอย่าเข้ามาใกล้รัศมีกู คนอย่างมึงกูไม่คบหรอก จริงๆกูจะคบได้ยังไง มึงแม่งหน้าตัวเมียมึงไม่ใช่ลูกผู้ชายมึงแม่งกระจอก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  มึงเอาคลิปมาเปิดเผยได้ยังไง แล้วเป็นยังไงตอนนี้ ไอ้เพจดังก็โอ้โหแฉ ไปเอามาเลยแม่งไอ้ผู้หญิงคนนี้เคยเอากับใครมั่งอะไรบ้างมียังไงบ้างเคยอ่ะมันเป็นเรื่องของเขาอ่ะมันเป็นหอยของเขาหรือเปล่าวะ หอยของเขาเขาไปเอากับใคร เขาก็มันของเขาหรือเปล่าวะ ถ้าไปเจออันใหญ่หน่อยเขาอาจจะเจ็บหรือเปล่าวะมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราเลย เขาไปเอากัน น้ำแม่งไม่ได้กระเด็นใส่หน้าเราเลยวะ เออถ้าเกิดว่าเรานั่งอยู่ดีๆแม่งมาเอากันข้างๆเรา และน้ำแม่งแตกมันกระเด็นใส่หน้าโอ้เคยกูต้องเอาเรื่องไอ้นี่ไม่เลยเขาไม่แอบเอากันนะ โอ้โหแล้วพวกมึงคนดีทั้งนั้น คนที่ออกมาพูดเรื่องนี้คนที่ออกมาด่า คนพวกนี้ ด่าไอ้พระด่าไอ้ผู้หญิง พวกมึงคนดีทั้งนั้นพวกมึงไม่เคยผิดลูกผิดเมียใครพวกมึง โดนเอากันตอนวันแต่งงานไม่เคยเอากันมาก่อนเลย เก็บรักษาเนื้อรักษาตัวไว้ ดีกันทั้งนั้นเลย ผมจะบอกให้เดี๋ยวเรื่องมันก็เงียบหายไปที่มันทำกันทั้งหมดนะมันก็ทำเพราะเงินทำเพราะสปอนเซอร์ทำเพราะ คนชอบ คนชอบก็เท่านั้นเอง เดี๋ยวนี้สังคมมันก็เป็นอย่างนี้ไปแล้วสังคมมันโดนตัดสินด้วยไอ้คนกลุ่มพวกนี้ไปแล้วอะนะ แต่เดี๋ยวก็หมดเดี๋ยวก็มันมีข่าวใหม่มา ข่าวนี้ก็จบหายไปไอ้พวกนี้ก็เสียหายไปแล้วก็ช่างแม่งมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับกูมึงจะทำผิดเองมึงไปเอากับพระเอง อะไรทำนองนี้ นะ เห็นแล้วก็เศร้าใจเศร้าใจจริงๆผมไม่ได้เข้าข้างผู้หญิงนะ ผมไม่ได้เข้าข้างพระนะ แต่ผมเข้าข้างความถูกต้องว่าไอ้ผู้ชายคนเนี้ย มึงเอาคลิปไปเปิดเผยและเหตุมันเกิดเดือนกุมภาเดือนมีนาแล้วมึงเพิ่งมาเปิดตอนนี้วะมึงมีอะไรลับลมคมในหรือเปล่ามึงจะไปตบทรัพย์เขาหรือเปล่าที่อ้างว่าปนเปื้อยเขาเยอะแยะมากมายเนี่ย หรือมึงจะไปตบทรัพย์เขาหรือเปล่าวะหรือมึงจะไปเอาผู้หญิงแล้วผู้หญิงไม่เอามึงเอาหรือเปล่าวะหรือมันยังไงมากูก็ไม่รู้อ่ะมึงเอามาเปิดเผยความจริง ดีกว่าเล่าเรื่องจริงดีกว่าพิธีกรก็ไม่เห็นถามเลยทำไมไม่ถามอ่ะว่ามึงเอามาเปิดเผยทำไม แล้วมึงก็บอกว่า คราวนี้ไม่โทษผู้หญิงละ โทษพระละ ว่าผู้หญิงไปเชื่อนู้นเชื่อนี่โอ้ยมึงนี่น้ำเน่าอ่ะ น้ำเน่าได้ข่าวเป็นนักการเมืองด้วยเหรอวะ เหรออย่างนี้แล้วเป็นนักการเมือง คนแบบนี้เป็นนักการเมืองเหรอวะ ถ้าเป็นจริงๆนะออกมาเถอะอย่าทำให้วงแวดวงการเมืองเขาเสียหายไปมากกว่านี้เลย เชื่อผม นะ ตอนนี้ผมก็พยายามติดต่อ มาดามปลาอยู่จะนั่งคุยกันจะได้รู้อะไรลึกๆจะได้ อยากรู้ว่าลึกๆมันเป็นยังไงไลน์ไปเขาไม่อ่าน มีคนส่ง ไลน์มาให้ก็ไม่อ่านก็อยากจะรู้ลึกๆว่ามันเป็นยังไง เราจะได้ มาพูดถูก นะ นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ ผมก็มีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมเนี่ยแหละครับ หลายคนที่สงสัยผมว่าเอ้ยมันพูดนู่นนี่พูดนี่คือผมนะนะจุดประสงค์ของช่องกริชโพสต์ชาแนลเนี่ยนะเพื่อ ไว้ โต้กับสื่อกระแสหลัก ถ้าสื่อกระแสหลักมันไม่ได้เรื่องสื่อกระแสหลักมันออกนอกลู่นอกทาง กริชโพสต์ชาแนลจะจัดการ จะเอาแง่มุมอีกแง่มุมมาเล่าให้ฟัง เพราะมันไม่มีใครกล้ายุ่งกับพวกสื่อกระแสหลักพวกนี้หรอก ไม่มีใครกล้ายุ่งกับไอ้คนดังๆหรอกไม่ว่าจะกันจอมพลังไม่ว่าจะหมอปลา ไม่ว่าจะเอกสายไหมไม่ว่าจะกรรชัยหรือไม่ว่าจะอินฟูทั้งหลายอดีตตำรวจอดีตอัยการ อดีตนู่นนี่นั่น ส่วนมากคนที่เป็นอดีตแม่งจะเก่ง นะไม่มีใครกล้าหรอก แต่มึง มึงหล่นเมื่อไหร่มึงพลาดเมื่อไหร่มึงเจอกูเมื่อนั้น นะครับผม นั่นคือ ช่องกริชโพสต์ชาแนลครับ ซื้อหนังสือผมครับคาถาตำราพลิกชีวิตครับ สองร้อยเก้าสิบบาทรวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์เทพเจ้า พิธีกรรมพิธีการต่างๆเอาไปอ่านดูแล้วก็ตั้งสติดีๆมีปัญหาอะไรโทรมาหาผม เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเรื่องเกี่ยวกับมูเตลูครับ เงินเข้ากองทุนอิสรพลดูแลผู้ยากไร้แล้วก็หมาจรจัด ท่านซื้อเยอะผมก็มีเงินไปใช้เรื่องนี้เยอะ ติดต่อผมได้ทาง เฟซบุ๊ก ดรกิจพลเดชวิสัย ภาษาไทย ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรเบอร์เดียวกันนะครับ ตอนนี้ก็มาประชาสัมพันธ์โฆษณาน้ำหอมครับน้ำหอมอันนี้ขวดใหม่ สติกเกอร์ใหม่ ไม่ใช่สติกเกอร์ใหม่ ตัวหนังสือใหม่ นะ มนตาครับ ราคาห้าร้อยเก้าสิบบาทขวดใหญ่ขึ้นกว่าเดิมน้ำหอมเยอะกว่าเดิม ราคาเดิมห้าร้อยเก้าสิบบาทครับผมช่วยซื้อด้วย นะครับ เข้าไปดูในช่อง YouTube กริชโพสต์ Channel แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ดูโฆษณาท้ายคลิปแล้วก็ช่วยสั่งซื้อของผมด้วยวันนี้ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงขอท่านมีความสุขแล้วก็ขอให้พระคุ้มครองพี่น้อง ประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตนั้นล้วนมีค่ามากมายจะรวยจะจนก็ต้องตาย สุขทุกข์ปัญหามีมากมาย ชีวิตที่มีกันหลากหลายชีวิตที่แสนจะสบายกับชีวิตที่กำลังจะอดตายก็ต้องสู้ต่อไปตลอดชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อปิดชีวิตกลับกัน